เอาละครับกราบเรียนคุณผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Moof นะครับวิดีโอนี้จะเป็น part ที่สองนะครับต่อจากนิทานนอร่าที่ The Moof นะครับจะมาอธิบายเนื้อเรื่องในส่วนต่างๆนะครับเพื่อให้คุณผู้ชมที่อยากรู้เรื่องเกี่ยวกับ Horizon Zero Dawn นะครับให้สามารถเอาไปเล่นได้เอง แล้วก็เข้าใจเนื้อเรื่องมากขึ้นครับเอาล่ะสำหรับในวิดีโอนี้ The Moof จะหยิบเนื้อเรื่องของบริษัทที่เป็นต้นตอของเหตุการณ์ทั้งหมด นั่นก็คือ Faro Automated Solutions หรือว่า FAS นะครับซึ่งข้อมูลเหล่านี้เนี่ยได้จากการที่ผมได้เล่นเนื้อเรื่องหลักนะครับมาถึงตอนปัจจุบันถ้าคุณผู้ชมติดตามนะครับใน episode ที่ สิบเก้า นะครับผมได้เดินทางมาถึง Ruin หรือว่าซากปรักหักพังที่เป็นจุดจบของ Maker End หรือว่ามนุษย์ในยุคโบราณนั่นเองนะครับเอาล่ะสิ่งที่เราได้นะครับเกิดจากการที่ผม รวบรวมวิเคราะห์นะครับคำพูดต่างๆหลักฐานต่างๆที่เจอภายในสถานที่แห่งนี้นะครับแล้วก็รวมทั้งการค้นคว้าข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะครับแล้วก็มาสรุปเป็น part ๆโดยผมจะแบ่งเป็นแต่ละตอนเพื่อให้คุณผู้ชมนั้นเข้าใจง่ายแล้วก็เลือกชมได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในแต่ละวิดีโอในเรื่องราวของการอธิบายเนื้อเรื่องหรือว่าขยี้เนื้อเรื่องเนี่ยอาจจะไม่ได้ยาวมากนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับเกี่ยวกับ FAS ว่ามันคืออะไรนะครับบริษัทนี้นะครับก่อตั้งโดยชายผู้มีนามว่าเท็ดแฟโรในปี สองพันสามสิบสาม ครับบริษัทนั้นมีวิสัยทัศน์คือสร้างความสะดวกสบายให้กับมนุษย์ซึ่งพวกเขาได้ทำการผลิตหุ่นยนต์ที่คอยอำนวยความสะดวกในบ้านนะครับรวมทั้งหุ่นยนต์รักษาความปลอดภัยด้วยแต่ความสำเร็จก็ค่อยๆถูกบดบังด้วยบริษัทใหม่ๆที่เข้ามาเป็นคู่แข่งการผลิตครับทว่าในปี สองพันสี่สิบ โลกเข้าสู่สภาวะภูมิอากาศที่แปรปรวนอย่างรุนแรงครับ FAS ก็ได้ปล่อยโปรเจกต์ Clawback ที่มีอลิซาเบธโซเบกเป็นหัวหน้าโปรเจกต์ครับโดยมีคอนเซปต์ว่า Green Robot ซึ่งมีหลักการสร้างหุ่นยนต์ที่เป็นมิตรต่อธรรมชาติผนวกกับความคิดสร้างสรรค์แล้วก็กำจัดมลภาวะของโลกไปพร้อมๆกันครับผลทำให้ FAS นั้นกลับมาเป็นผู้นำทางด้านหุ่นยนต์แล้วก็ประสบความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ว่ากันว่าอีก เก้า ปีต่อมานะครับในปี สองพันสี่สิบเก้า FAS ได้กลายมาเป็นบริษัทที่ร่ำรวยที่สุดในโลกนอกจากจะช่วยแก้ไขวิกฤตสภาพอากาศแปรปรวนให้กับโลกแล้วพวกเขายังสร้างกำไรมหาศาลนะครับซึ่งบันทึกทรัพย์สินของบริษัทระบุไว้ว่า FAS นั้นมีทรัพย์สินกว่า ยี่สิบสาม trillion นะครับหรือว่า ยี่สิบสาม ล้านล้าน ยู เอส ดอลลาร์นั่นเองทว่าต่อมานะครับเท็ดแฟโรได้เปลี่ยนยุทธศาสตร์ของบริษัทจากการผลิต Green Robot ไปเป็น Military Robot หรือว่าหุ่นยนต์ทางทหารครับพร้อมทั้งขยายสาขาไปทั่วโลกด้วยทว่าการเปลี่ยนแผนนี้ก็ทำให้ความบาดหมางระหว่างเท็ดและก็โซเบกนั้นเกิดขึ้นและในที่สุดเธอก็แยกทางแล้วก็ลาออกจาก FAS ครับความสำเร็จอย่างต่อเนื่องทำให้ FAS นั้นมีประเทศที่เข้าร่วมและก็สั่งการผลิตหุ่นรบจากพวกเขากว่า สามร้อยห้าสิบสาม ประเทศและกินส่วนแบ่งทางการตลาดกว่า หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เอาล่ะถ้าว่าชีวิตนั้นมีขึ้นมีลงครับมีสูงย่อมมีต่ำจุดเปลี่ยนของ FAS ที่ได้อยู่จุดสูงสุดของโลกจะล้มพังลงมาได้ยังไงและมันได้นำพาหายนะมาสู่โลกนี้เพราะเหตุใดกันแน่ติดตามกันต่อ episode หน้านะครับและใครที่ spoil นะครับผมขอให้อำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายช่วยดลบันดาลให้บุคคลเหล่านั้นโดน spoil ยันลูกบวชด้วยนะครับเอาละครับสำหรับวิดีโอนี้ The Moof ก็ขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ